รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ TCAS สี่ Direct Admission ปริญญาตรี ห้า หลักสูตร คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรีเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด TCAS สี่ Direct Admission ในหลักสูตรปริญญาตรี ห้า หลักสูตรได้แก่ สาขาการผลิตพืช สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ สาขาสัตวศาสตร์ สาขาประมง สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายวิชาการและวิจัย ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม หรือ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ต่อ สองศูนย์สองหก และฝ่ายพัฒนานักศึกษา ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า ห้า ห้า ต่อ สองศูนย์สามแปด